สวัสดีครับ พบกับช่อง BanBan OnTour อีกแล้วนะครับ สวัสดีเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศไทยทุกท่านทุกคนนะครับ ก็ไม่พ้นกับเรื่องราคาข้าวนะครับ ข้าวราคาตกมากนะครับตัวนี้นะครับ ราคาข้าวนาปีนะครับ ตกทุกวันเป็นรายวันเลยนะครับ ครับ ก็มาพูดถึงนะครับ ค่าเก็บเกี่ยวที่พี่น้องชาวนาทั่วประเทศไทยนะครับ ถามหาอยู่นะครับ ซึ่งมันไม่มีนะครับ รัฐบาลเขาแจ้งว่าไม่ไม่ไม่มีมติจ่ายนะครับ แต่เป็นเป็นการนำเรื่องนะครับ ค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพข้าวแทน
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง BanBan OnTour ด้วยนะครับ
จะได้ไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ มายังไงนะครับ เป็นเป็นการจัดการและพัฒนาคุณภาพข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ทั้งหมดนี้คาดว่าจะนำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาตินะครับ ในเดือนธันวานี้นะครับ เนี่ยนะครับ ผมก็รอฟังข่าวนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ หลังจากการประชุมแล้วนะครับ ก็คงจะดำเนินการจ่ายให้เกษตรกรภายในปีใหม่นะครับ ไม่รู้จะจ่ายได้หรือเปล่านะครับ เป็นการแถลงการไว้ล่วงหน้านะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวไว้ว่าได้มาเข้าร่วมประชุมกันกับหน่วยงานราชการเพื่อหาแนวทางพัฒนาพื้นที่นะครับ ซึ่งเรื่องที่สำคัญนะครับที่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ถามถึงมาตรการช่วยเหลือชาวนานั้นนะครับ จากการประชุมกรรมการนโยบายข้าวนะครับ ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นประธานนะครับ ก็จะหารือกันถึงแนวทางช่วยชาวนาชะลอการขายข้าว เอ๊ะชะลอยังไงครับพี่น้องนะครับ ก็บางบางชาวนาบางท่านก็ชะลอไม่ได้ครับ ต้องขายนะต้องมีหนี้สินต้องจ่ายค่าปุ๋ยค่ายาค่าเครื่องไม้เครื่องมือค่าแรงงานนะครับ ต่างๆนานานะครับ อยู่ในแล้วก็ค่ากินค่าอยู่ในครัวเรือนนะครับ พี่น้องมันชะลอยังไงครับ คือการให้พี่น้องชาวนาเก็บข้าวไว้ในยุ้งของยุ้งฉางของตัวเองนะครับ คือแนวทางช่วยเหลือชะลอการขายข้าวเนี่ยครับ รัฐบาลจะดูแลตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ผ่านสหกรณ์ ซึ่งจะได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐรัฐบาลตันละ หนึ่งพัน บาทนะครับ อีก ห้าร้อย บาทคือ คือให้พี่น้องเกษตรกรนะครับ ซึ่งหลังจากที่สหกรณ์ ทำให้ราคาข้าวที่เรา เราเก็บแล้วเนี่ยนะครับ มีคุณภาพ ที่ดีแล้วขายได้กำไรนะครับ มาก ก็จะคืนให้กับพี่น้องเกษตรกรอีกไม่น้อยกว่าตันละ สองร้อยถึงห้าร้อย บาท ซึ่งพี่น้องเกษตรกร ของเราก็จะได้เฉลี่ยตันละ หนึ่งพัน บาท คือเหมือนมาตรการช่วยเหลืออย่างนี้คือเหมือนกับวนไปวกไปวนมาครับ ผมว่า คือมันมันเหมือนการ เอ่อจำนำจำนำเอ่อยุ้งยุ้งข้าวครับ เหมือนมาตรการเหมือนเอ่อเหมือนที่ผ่านมาที่เราที่ชาวเกษตรกร ของเราที่เคยเคยจำนำยุ้งข้าวนะครับ ได้เงินมาก็ก็ใช้จ่ายที่ได้จากการจำนำข้าวพอเอ่อ แล้วก็เอานำนำเงินไปคืน นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับครม.เตรียม ถกมาตรการช่วยเหลือชาวนาในวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนี้นะครับ ก็ นำนำเรื่องนะครับ คือให้โรงสีนะครับเห็นใจ แล้วก็รับซื้อข้าวของเกษตรกรเรานะครับ ในราคาที่เป็นธรรมนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ฤดูกาล เก็บเกี่ยวข้าวนาปีนะครับ ก็เกี่ยวข้าวนะครับ ซึ่งข้าวหอมมะลินะครับ จะเข้าสู่การผลิตที่มากขึ้นนะครับ ก็โรงสีก็น่าจะกดราคาอีกแล้วนะครับ คือตรงนี้ครับอยากให้รัฐบาลนะครับ แล้วก็รัฐมนตรีนะครับ หารือกันช่วยเหลือชาวนานะครับ อย่าให้โรงสีกดราคาข้าวนะครับ เพราะผลผลิตมากขึ้นนะครับ ให้อย่างน้อยกำหนดราคาข้าวมาเลยนะครับ กิโลกรัมละ สิบสอง บาท ก็น่าจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของชาวนาได้นะครับ ขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับ รอฟังข่าวนะครับ ท่านพี่น้องครับ ก็ขณะนี้นะครับ ก็อยู่ในฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ ซึ่งข้าวหอมมะลินะครับ เข้าสู่ การผลิตนะครับ ที่มากขึ้นนะครับ ขณะที่ราคาหน้าโรงสีนะครับ อย่างเช่นครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ภาคอีสานบ้านเรานะครับ อยู่ที่ สิบเอ็ด บาทนะครับ ต่อกิโลกรัมนะครับ ถือว่า ตอนนี้นะครับ ก็เริ่มตกอย่างมากแล้วนะครับ ก็ จึงให้นะครับ พี่น้องนะครับ เกษตรกรเรานะครับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรครับ ราคามันจะร่วงไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้องนะครับ ไม่รู้จะ ไม่มีมาตรการ ตรึงราคาไว้เลยนะครับ ก็โรงสีนะครับ ก็ กดราคานะครับ ไม่ราคาไม่เป็นธรรมนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ จะทำยังไงครับพี่น้อง ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้นะครับ ข้าวอย่างที่ผมบอกคลิปที่แล้วนะครับ มันถูกกว่าเกลือนะครับ เกลือบางยี่ห้อยังแพงกว่าครับพี่น้อง มาม่าครับ ใกล้ครับ ใกล้จะเท่ากับมาม่าซองหนึ่งนะครับ กิโลกรัมหนึ่งนะครับ ข้าว ฤดูกาล ข้าวนาปีเราเนี่ยนะครับ ก็ ก็จะเท่ากับมาม่าซองหนึ่งนะครับราคาตอนนี้นะครับก็โอ้หนักพอสมควรนะครับ แม้กระทั่งผมเองนะครับผมไม่น่าเชื่อนะว่าปีนี้ข้าวราคาตกมากนะครับไม่มีมาตรการกำหนดราคาข้าวด้วยนะครับแล้วก็ไม่มีมติจ่ายค่าประกันราคาข้าวด้วยครับโอ้แย่เลยครับเกษตรกรครับ ยังไงก็ สู้ๆไปด้วยกันครับพี่น้องนะครับ ในเมื่อเราทำนาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่ย่าตายายแล้วนะครับเราก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับก็ ผมหวังว่านะครับ รัฐบาลคณะรัฐมนตรีนะครับ น่าจะมี การ ให้โรงสีข้าวเนี่ย ช่วยชาวนานะครับอย่ากดราคานะครับออกมาตรการมาเลยครับ นะครับถ้าเกิดว่าราคากิโลกรัมละสิบสองบาทเนี่ยยังต่ำมันก็โอเคครับพี่น้องครับก็จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของ พี่น้องชาวนา ของเราได้นะครับแม้กระทั่งผมเองครับก็ช่วยบรรเทาได้นะครับกิโลกรัมละสิบสองบาทนี่ก็โอเคนะครับอย่าต่ำกว่านี้เลยครับพี่น้องครับตอนนี้มันก็ต่ำไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็ นะครับก็ รอฟังข่าวนะครับรอ ดูมาตรการต่างๆของของรัฐบาลนะครับว่าจะช่วยเหลือชาวนาอย่างเรายังไงดีนะครับ ก็ผมเอาใจช่วยเกษตรกรทุกท่านนะครับแม้กระทั่งตัวเองนะครับก็ให้กำลังใจตัวเองทุกวันนะครับทำปลูกข้าวนาปีปีละครั้งครับรอฟ้ารอฝนนะครับแล้งบ้างนะครับข้าวตายบ้างก็ต้องสู้กันไปนะครับพอข้าวได้ผลผลิตก็ ข้าวมาราคาถูกอีก รับชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ